ครับวันนี้ก็มาเป็น EP ที่ 3 นะครับ ในโหมดหมายเลข2 โฟ slice หรือเป็นโฟ กลางนะครับ โฟ slice 2 จุดนะครับ ผมสาธิตให้ดูเริ่มครับ ความเร็วในการจ่ายบอลประมาณเลข3ครึ่งนะครับ จะคล้ายๆของเมื่อวานนะครับ ที่ไปยิงขอทางแบ็คแฮนด์นะครับ คล้ายๆกัน ผมจะลองเพิ่มความเร็วให้ดูนะครับ เพิ่มความเร็วขึ้นนะครับ เป็นหมายเลข4นะครับ คราวนี้ก็เพิ่มเป็น4ครึ่งนะครับ เร็วมากครับ